ลือกันจัง
ค่ะ
ลือกันจังแต่จริงไม่จริงไม่รู้นะ
ค่ะ
ลือกันได้ลือกันดีลือกันว่า3 ป.
ค่ะ
ส่งบิ๊กชิงปลัดกระทรวงมหาดไทย
ค่ะปลัดฉัตรชัยบุญเลิศ
ไปดำเนินการ
ฉัตรชัยพรหมเลิศ
ตั้งพรรคการเมืองสำรองขึ้นมาหนึ่งพรรค
สำรอง นี่ลือหลายรอบแล้วนะตกลงตั้งจริงไหมเนี่ยอยากรู้
เป็นการตั้งพรรคสำรองไว้เพื่อรับสถานการณ์เผื่อ3 ป.จะเปลี่ยนไพ่เล่น
ค่ะ
ทิ้งพลังประชารัฐ
ค่ะแล้วมีพรรคของตัวเอง
และ หรือรวมถึงรับสถานการณ์ เผื่อสถานการณ์ พลังประชารัฐมีปัญหาเยอะๆทิ้งมันเลย ดังนั้น จะเปลี่ยนไพ่เล่นดังนั้นจะทิ้งมันเลยมันก็ต้องมีพรรคสำรอง
ต้องมีพรรครอง ตั้งรอไว้ก่อนไงมาตั้งตอนนั้นไม่ทัน
จริงไม่จริงไม่รู้นะ จริงไม่จริงไม่รู้นะลือกันได้ลือกันดี
แต่ลือหลายรอบมาเรื่องบิ๊กชิงเนี่ยตั้งพรรคอ่ะ
ลือกันจริงลือกันจัง ลือกันเหลือเกิน
ค่ะ
เมื่อวาน นักข่าวเอาไมค์จ่อปากลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ปะหน้าพอดีไง
ไปถามนายก ไม่ใช่ไปถามรองเนี่ยไปถามหัวหน้าพรรคไปถามลุงป้อมถามเรื่องแนวคิดในการตั้งพรรคสำรองขึ้นมารับสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้
ถามหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรค ค่ะ
ลุงป้อมตอบอย่างไร
ไปฟังไหม สั้นๆแล้วก็ได้ใจความตามสไตล์ลุงป้อมเชิญค่ะ
ท่านขาท่านมีแนวความคิดจะตั้งพวกพรรคสำรองหรือพรรคทางเลือกเพิ่มเติม
ไม่มีไม่มี
คือหากสุดท้ายแล้วรัฐธรรมนูญอาจจะไม่ทันในช่วงเวลารัฐบาลนี้อาจจะต้องมีการตั้งพรรคเพื่อรองรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะในเห็นถึงการเลย
ไม่รู้สิผมไม่ได้ทำไม่รู้
แต่ยืนยันว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นพรรค ยาวนานถาวรจะดูแลต่อไปยาวนาน
ก็ตั้งมา2 ปีกว่าแล้วนะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะกิจ
ไม่ใช่
เอาละครับ
ตอบสั้นๆไม่มีไม่มีไม่รู้ไม่ได้ทำ
ตอบสั้นๆไม่มีไม่รู้ไม่ได้ทำ ตั้งมา2 ปีหมายถึงพลังประชารัฐ
ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจแน่นอน
ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจแน่นอนอ่ะโอเค มันหลายไม่นะ
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ไม่มี
ไม่มีสองครั้งนะไม่มีไม่มี
หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้สองแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ได้ทำสามแล้วนะ
ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ
นี่ไง
สี่ไม่
สไตล์ลุงป้อมไม่